ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่อโมริมโล่งใจเผยคุนย่าเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นมีชื่อเกมดวลเอเวอร์ตันแน่นอนสำหรับข่าวที่ออกมาเมื่อเช้าที่ผ่านมาต้องบอกว่าเล่นเอาแฟนบอลปีศาจแดงเป็นกังวลไม่น้อย หลังจากที่มีสื่อออกมารายงานว่าตัวของมาเทอุส คุนย่าตัวรุกของทีมปีศาจแดงได้รับอุบัติเหตุในช่วงการฝึกซ้อมจนได้รับอาการบาดเจ็บหลังจากที่ตัวของคุนย่าต้องยกเลิกอีเวนต์งานการกุศลเพราะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยทำให้เกิดความกังวลและคาดเดาว่าตัวของมาเทอุส คุนย่าจะไม่สามารถลงช่วยทีมปีศาจแดงได้ในเกมที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันและนั่นถือว่าเป็นงานยากของแมนยูไม่น้อยเพราะเนื่องจากในทีมตอนนี้รูเบน อโมริมก็ไม่สามารถใช้เบนยามินเชสโกได้ถึง 1 เดือนเนื่องจากตัวของเชสโกได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าไปก่อนหน้านี้ขณะที่ไบอัน เอมโบโมและอามัดก็เตรียมเดินทางไปช่วยทีมชาติเตะรายการฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในช่วงกลางเดือนธันวาคมอีกด้วยซึ่งเดิมทีแล้วเมื่อไม่มีเชสโกอโมริมมีแผนจะใช้แดนหน้าก็คือมาเทอุส คุนย่าไบอัน เอมโบโมและเมสันเมาส์ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะเชื่อว่าตัวของอโมริมยังไม่มั่นใจที่จะใช้งานโจชัวเซิร์กซีแต่จากอาการบาดเจ็บล่าสุดของคุนย่าก็มีแววว่าจะทำให้แผนทั้งหมดของอโมริมสะดุดทันทีเพราะเนื่องจากว่ากุนซือชาวโปรตุเกสไม่สามารถเสียผู้เล่นแนวรุกของทีมเพิ่มได้อีกแล้วในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีเข้ามานะครับเมื่อล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บของคุนย่าเป็นการเจ็บที่ศีรษะในช่วงการฝึกซ้อมแต่เข้าใจว่าเป็นเพียงแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นและทางด้านสโมสรก็ให้นักเตะกลับไปพักผ่อนที่บ้านและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของคุนย่าพลาดงานเปิดไฟประดับเทศกาลคริสต์มาสส่วนทางด้านนาธานซอสนักข่าวจากเดลิเมลสื่ออีกเจ้าก็ยืนยันอีกเสียงว่าอาการบาดเจ็บของคุนย่านั้นไม่ได้รุนแรงนะครับโดยตัวรุกวัย 26 ปียังมีลุ้นลงช่วยทีมในเกมเจอกับเอเวอร์ตันวันจันทร์นี้ซึ่งตัวของคุนย่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะระหว่างฝึกซ้อมและน่าจะยังมีชื่อในเกมเจอกับเอเวอร์ตันก็น่าจะไม่ต้องห่วงมากนะครับสำหรับมาเทอุส คุนย่าเหลือเวลาพักอีก1วันเต็มๆนะครับน่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูหน้ามืดจ่อทุ่ม100 ล้านล่าแอนเดอร์สันตลาดปีใหม่ทันทีต้องบอกเลยว่าจะทุ่มก็ทุ่มไปเลยนะครับสำหรับคนนี้อย่าให้พลาดเหมือนตอนดีแคนไลท์อีกแพงหน่อยแต่อายุใช้งานยาวๆจบแน่นอนนะครับสำหรับเอเลียตแอนเดอร์สันล่าสุดวันที่ 23 พฤศจิกายนดีแอเรติกสื่อดังจากประเทศอังกฤษรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนยูพร้อมพิจารณาอนุมัติงบก้อนโตเพื่อยื่นข้อเสนอที่ทีมเจ้าป่าไม่อาจปฏิเสธได้ที่คาดว่าจะสูงถึง100 ล้านปอนด์ให้กับ Nottingham Forest เพื่อคว้าตัวเอเลียตแอนเดอร์สันกองกลางที่บอกว่าโคตรจะเนื้อหอมในตอนนี้มาร่วมทีมให้ได้ในตลาดต้นปี 2026 นี้ทันทีนะครับโดยจะไม่ต้องรอจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ตามแผนเดิมและมีรายงานว่าแมนยูได้ลดระดับความสนใจตัวเลือกอื่นลงไปแล้วโดยพวกเขาจะมุ่งไปที่การคว้าตัวแอนเดอร์สันเท่านั้นเพราะมองว่านักเตะคนนี้คือตัวเลือกที่ใช่ที่สุดนะครับแม้ว่าราคาจะสูงก็ตามเดิมทีแล้วเชื่อว่าทางด้านสโมสรฟอเรสต์จะต้องการเก็บแอนเดอร์สันไว้ใช้งานอีกอย่างน้อยก็คือถึงช่วงซัมเมอร์แต่จากท่าทีล่าสุดของแมนยูที่สนใจนักเตะมากขึ้นเริ่มแสดงออกชัดเจนว่าต้องการได้ตัวแอนเดอร์สันไปร่วมทีมทันทีในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมและทีมปีศาจแดงวางแผนทุ่มเงินมากกว่า100ล้านปอนด์จากการปล่อยตัวนักเตะส่วนเกินของทีมหลายแข้งนะครับเพื่อระดมทุนคว้าตัวแอนเดอร์สันแม้ว่าทางด้านฟอเรสต์จะตั้งราคาขายมากกว่า100ล้านปอนด์แต่ราคานี้ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถหยุดความต้องการของแมนยูได้อีกต่อไปนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดตัวของแอนเดอร์สันสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมที่พาเจ้าป่าบุกไปชนะหงแดงลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์3-0และในเกมนี้ทีมสเกลของแมนยูก็จับตาดูฟอร์มนักเตะในสนามด้วยโดยในฤดูกาลนี้ตัวของแอนเดอร์สันลงเล่นครบทั้ง12นัดให้กับเจ้าป่าในพรีเมียร์ลีกและ15เกมรวมทุกรายการนะครับแถมยังอยู่ในสนามครบ90นาทีทุกนัดและมีคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ระดับ 8 ทำให้ทีมบริหารของแมนยูคงจะต้องยอมทุบกระปุกเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมทันทีในตลาดปีใหม่สำหรับคนนี้ยังไง100 ล้านก็น่าจะต้องซื้อแล้วนะครับดีกว่าเอาเงิน100 ล้านไปทุ่มคว้าบาเรบาด้วยซ้ำแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูนะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากแมนยูจะต้องยอมวอดวายอีก100 ล้านปอนด์ควรเลือกใครระหว่างบาเรบาหรือว่าแอนเดอร์สันลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอนาคตยังไม่แน่นอนเหตุทำสัญญาใหม่ของเมนูต้องหยุดชะงักก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไปกันแน่นะครับสำหรับคอบบี้เมนูเพราะเนื่องจากว่าหลักๆเลยคือตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับแถมสัญญาใหม่ก็เห็นว่านักเตะและเอเย่นอยากได้ค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นหลายเท่าล่าสุดทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะของอังกฤษรายงานว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ระหว่างคอบบี้เมนูกับต้นสังกัดปีศาจแดงต้องหยุดชะงักไว้ก่อนเนื่องจากอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของนักเตะหลังจากที่ตัวของคอบบี้เมนูกองกลางเด็กปั้นวัย 20 ปีอยู่ในสถานะตัวสำรองในฤดูกาลนี้ของรูเบน อโมริมและยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรเลยแม้แต่เกมเดียวท่ามกลางข่าวลือที่ออกมาอย่างต่อเนื่องว่าตัวนักเตะต้องการย้ายทีมนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเนื่องจากชัดเจนว่าตัวของเมนูต้องการเวลาลงสนามสม่ำเสมอมากกว่าที่ได้รับในปัจจุบันเพราะเนื่องจากว่าตัวของเมนูยังอยากไปเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้า และด้วยอนาคตของนักเตะที่ยังเป็นประเด็นที่สื่อหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันที่ 23 พฤศจิกายนฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของทั้งสองฝ่ายระหว่างเมนูกับทีมปีศาจแดงมีอันต้องหยุดชะงักลงไปก่อนเนื่องจากอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของนักเตะว่าจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรหรือไม่โดยปัจจุบันตัวของเมนูมีสัญญากับสโมสรแมนยูจนถึงปี 2027 พร้อมกับมีออปชั่นที่สามารถขยายสัญญาออกไปได้อีก 12 เดือนนะครับแต่นอกจากโอกาสลงสนามที่น้อยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นหลักนะครับก็คือเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าตัวของเอเย่นนักเตะต้องการที่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนทางด้านสปอร์ตแท็กมีการเปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยปัจจุบันของคอบบี้เมนูรับอยู่เพียงแค่ 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเท่ากับดีเอโกเลออน ไอเดนเฮเวนและไทเลอร์เฟดดิสันแต่เลนี่โยโรเซนเตอร์วัย 19 ปีกลับได้ค่าเหนื่อยมากถึง 150,000 ปอนด์ทำให้เอเย่นของคอบบี้เมนูไม่พอใจในจุดนี้และได้เรียกค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับหากว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่รวมไปถึงการการันตีโอกาสลงสนามที่มากพอด้วยก็ถือว่าอนาคตยังคลุมเครือนะครับสำหรับคอบบี้เมนูถ้าขายจริงๆก็น่าเสียดายนะครับแต่ถ้าขายได้ราคาก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับมองว่าค่าเหนื่อยที่เหมาะสมของคอบบี้เมนูน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หากมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าประมาณ 100,000 ถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กำลังสวยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 23 พฤศจิกายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ